สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ จะมาพามาฉีกฮอร์โมนบำรุงอะมิโนสาหร่าย บำรุงพืชนะครับ จะช่วยเร่งรากขยายกอ แตกกอใหญ่แตกกอไวนะครับ ต้องลุงตี๋ตองแปดนะครับ จะทำให้ข้าวเราแตกกอใหญ่ แตกกอไวรากใหญ่รากยาวนะครับ เขียวทนเขียวนานนะครับ แล้วก็ในฤดูที่มีอากาศหนาวนะครับ ให้บวกหัวเชื้อฮอร์โมนพืชหัวเชื้อฮอร์โมนเข้มข้นนะครับ เป็นผงแดงนะครับ ช่วยเปิดท่ออาหารนะครับทำให้พืชรับสารอาหารที่ฉีกโดยไม่ต้องผ่านการสังเคราะห์แสงนะครับ เดี๋ยวหลังการฉีกเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
โอ้โห ทุกคนข้าวสวยงามมาก เขียวงาม แน่นหนามากทุกคนลุงมีเคล็ดลับยังไงเนี่ย
ลุงใช้ตองแปดลุงตีฉีด
เร่งรากขยายกอ
ใช่ครับ
ขอดูรากข้าวหน่อยค่ะ
นี่นะครับ นี่ถอนมานะครับ เนี่ยนี่ดูรากนี่ครับ
โอ้โหลุง <laughs> ทำไมมันดีอย่างเงี้ยลุง
และรากขาว
รากขาวรากยาว
ยาว
โอ้โห ทุกคนดู
ข้าวยังไม่ได้เดือนนะครับ
ยังไม่ได้เดือนด้วย
เนี่ยรากดูเนี่ย
ป้า ทำไมมันขนาดนี้เลยเหรอ เร่งรากขยายกอ
รากใหญ่รากยาว
รากใหญ่รากยาวถอนง่าย
ช่วยให้ข้าวสมบูรณ์แข็งแรง
เนี่ยผมถอนไปซ่อมถอนง่ายด้วย
อือหือ อย่างนี้เลย
ดู
เอาล่ะทุกคนใครอยากได้แบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามมาเลยค่ะ
ข้าวเนี่ยแตกเม็ดหนึ่งอยู่ประมาณ3ขึ้นต้นขึ้นไปแล้วนะครับ เนี่ยตอน1เม็ดนี่เดี๋ยวถอนเม็ดเนี่ย
ถอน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 
ถอดดูถอดดู
ถอนขึ้นมาเป็นกอเลยนะครับ
ถอนถอนแล้วเขย่าเขย่าน้ำตีเขย่าน้ำมันรากมันยาวชั่วเลย
รากขาวรากยาวเลย
เขย่าน้ำรากยาวชั่ว <laughs> รากยาวบึ้ดเลยขาวชั่วเลยนะ
นะครับรากเป็นก้อนนะครับแล้วดูแตกออกครับ
โอ้โห รากเยอะมาก
เนี่ย
ขาวชั่วเลย
รากขาวรากยาวเป็นพวงเลยทุกคน
นะครับ อันนี้ลุงฉีกอะไรบ้างครับ
ฉีดไอ้กรดอะมิโนตองแปดอะ
ฮอร์โมนลุงตีตองแปด
อ๋อลุงตีต้องแปดนะครับ
ตองแปดกรดอะมิโนอะ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะฉีกให้ดูนะครับ
ช่วยเร่งรากขยายกอนะคะรากขาวรากยาวมาก
นี่ข้าวเราแค่เม็ดเดียวนะครับ ตอนนี้เราได้มา5 ต้นแล้ว
โอ้โห
นี่นะครับ
แต่กอเร็วมากเลยเนาะ
ใช่ต่อ1เม็ดนะครับอันนี้
แล้วข้าวสมบูรณ์ดีมาก
นี่ขั้นต่ำก็สามต้นแล้วนะครับต่อ1เมล็ด ดูการแตกกอนะครับ
โอ
คือรากยาวนะลุงนะ
้ยลุง รากยาวมาก
ยาวด้วยแล้วใหญ่ด้วย
ขาวชั่วเลย
แล้วเนี่ย
อย่างเงี้ยหาอาหารได้ดีเลยเนาะ
อาหาร
ใช่
ป้าจ๋าป้าบำรุงด้วยอะไรคะข้าวงามขนาดนี้ ลุงตีตองแปด
ลูกตีตองแปดจ้า
ป้าเห็นมีความแตกต่างยังไงบ้าง
โอ้ข้าวแตกรากดี
แต่กอดีเนาะ
แตกกอดีด้วย
แล้วเขียวงามสมบูรณ์
จ้าเขียวงามสมบูรณ์ดี
ลุงตีตองแปดนะคะช่วยให้ข้าวแตกกอเร่งรากขยายกอนะคะข้าวเขียวงามสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะทุกคน สนใจติดต่อมาได้นะคะ